ซิมเบิ่งเถาะ สวัสดีค่ะ ช่องครัวลำเพลินมาแล้วจ้า มาเบิงพี่น้องมาดึงแกงเห็ดเผาะใส่น้ำเอาเจาะใส่ใบย่านางพะนะ เออ คุณนายโกพะนะเพื่อนเสียน
โหกำลังแก่
โซ่ฝีมือ
โชคฝีมือ
อันบานี้เห็ดอันนั้นมีผู้กินบ่บานี้
เขาบ่ต้องว่า
เห็นยังต่อ
เนี่ย
เห็นยังเห็ดขม
แต่ว่าน่าแล้วก็เขาแก่
เห็ดขม
เขาไม่แซ่บไหม
เนี่ย
เอ้าผู้ใดขันมันแซ่บ
เอามาดิ
คนนะมากเลย
ต้องให้ข้าเจ้าเฮ็ดเออแม่ใหญ่ๆนั่นเด้
โอ้ยมันมันบ่ขมหรอกต้มใส่
ฮะ แม่ใหญ่ๆผู้เรามักเห็ดขมตัวแต่เก่าให้เรามา
ใบมะกอกเปรี้ยวๆ
แม่น
เฮ็ดเปียง
เอามาเลยเอามาก้อย
มีน่ามีมีฮอตเฮ็ดละโงก
ฮะ
เออ
ตี
เอามาเลยครับเอามาก้อย
นี่
ตะไคร้
โอ้ยตะไคร้ไปซุปไหม
เออสูบมันตัว
โอ้ยซุปสุดยอดเลย
เออตุบซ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 ุบ
ซุปมื้อนี้มันซุปเอาบ่มื้อนี้ซุปมื้อนี้มื้ออื่น
เออซุบโลดซุบโลดกินหลายคนเอื้อนกันมากินกินน้ำกันนี่ล่ะ
แม่น ได้ละแกง
เทิงซุปเทิงแกงหั่นล่ะ
เอามาในลูกค้าดีก้อย
นั่งว่าตุ้ม
เอาก็ลวกน้ำแน่ลูก
ก็ลวกต้องลวกไหม
เขาเขาก็แช่ฟิตมาเด้
ฮะ
เขาแช่ฟิตมาเด้
แม่นนั่นล่ะเขาเอา
เออ
ลูกอย่างนี้
เพราะว่าเอาออกจากนั้นมันก็ถือว่าแต่เย็นเนาะ
น้ำหลายบ่บ่หลายเด้อหลายบ่บ่หลายดอกเนาะเพราะมัน
เออ มีแต่นี่บ่มีหน่อไม้แม่นบ่
บ่บ่มีมีแต่เห็ดเพาะล้วนๆเลย
เออบ่ได้ใส่หน่อไม้ เออ
ได้ได้น้ำอย่างนั้น
อันคุณคุณนายแม่ก็แกงกินหลายเที่ยแล้วล่ะไปซื้อมื้อนั้นไปซื้อโกสมกะ อ่าโลละสี่ร้อย กินสองสามเที่ยแล้วซื้อมานั่น
เออเขามาขายอยู่
บัดนี้มื้อวานนี่ เอฟ ซี เพิ่นเอามาให้สองเจ้าสามเจ้าพุ่น
เอ้ โอ้ยดีให้เนาะมีซี่เลย
เขาเจ้าว่ามันมันเห็ดหลายเขาเจ้าก็เลยว่าโอ้ยคุณแม่คุณนายแม่ก็มักแต่เห็ด
แต่อ่อนซ่อนให้เนาะโอ้ย
อืมเขาเจ้าก็เอามาให้บัดนี้ เทิงอันหน่อไม้ส้มเดี๋ยวมื้อรุ่นสิซุปหน่อไม้ส้ม
ซุปเลยสมบัติอ่อนไหมน่ะ
เออนั่นล่ะเขาเจ้าเอาใส่ขวดมานั่นขาวๆเอื้อสัวนั่น เขาเจ้าก็เอามาตอนแหมโอ้ยเทิงหน่อไม้เคียนนำ หมกใส่ไก่เจ้าของบ่กินหมู
มันเต็มเล็กตัวเดี๋ยวมาเฮ็ด
โอ้อันผู้ช่วยนั่นบ่ทันมา
มาแล้วอุ้มหลาน
โอ้
ยากหลาน
ติ โอ้ โอ้แป้งนัวใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องบุบๆๆๆๆๆใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> ว้าย
บ่ใส่ละคันไม่ใช่ไม่เป็นห่อเลย ฉันบ่ค่อยใส่เด้ไม่ใส่กันนี่แหละ
เออ ก็ใส่นั่นล่ะแต่เราก็มักคือกันตั่ว
มักอยู่อันบ่นัวต้องใส่ไหม
เออบ่นัวจั่งใส่ใหม่ใบโมงใบหมี่
ใบม่วงมันนี่แล้วมันเดือด
อันผักติ้วผักติ้วรึใบโมงนั่น
อันนี้ ใบม่วง
อืมเขาเจ้าเขาเจ้าเอามาพร้อมเขาเจ้าเอามาให้พร้อมเดะ
ต้มคัก อืมจังว่า
จั่งแม่นดีร้ายก็ยังว่า
วันนี้ น้องตัวเฮ็ดตะไคร้เด้ซุปบ่เฮ็ดตะไคร้
ซุปตั่ว
เราต้อง
ซุป
ต้ม
อืมต้มอุ่นเอาเอาน้ำใส่น้อยน้อยอุ่นจักหน่อยแล้วก็เอามาฟักๆๆๆๆๆเออแล้วก็ซุปใส่ปลาแดกนัวๆใส่ข้าวคั่ว
เดี๋ยวคั่วบักพริก อุ่นแล้วเอาเอาต้มไหมเอามาฟักโปกโปกปก บ่บ่ได้จ้ะ แม่น
ใส่บักนาว
บ่อันซุปก็ใส่เลยนะ
ใส่ๆๆใส่บักนาวจักหน่อยเออมันจั่งแซ่บ
เอาซุปใส่อยู่บ่ บ่
คือจั่งเราก้อยนั่นแหม
โอ้
เออ นี่พี่น้อง
เดี๋ยวต้องเอามาอุ่นเบิ่งว่ามัน
คุณนายโกเพิ่นแกงอั่นแม่บ้าน
แกง
อ่าหลานสาว
เกะ อืม
อันนั้นแม่นหยังคะนั่น
อันอันนี้
นั่นนั่นนั่นอันอยู่คูนั่นแม่นหยังอะ
อันนั้นหอยหอย
หอยหยังอะ
หอยไอ้ยังเขาเอิ้น หอยพิกกี้หอยทรายเขาจะผัดหอยทราย
หอยหอยทราย หอยทราย อ๋อหอยทราย ไปขายมาแล้วติ
จ้าบ่น้องแคทขายทาแม่ย่าได้เปิดร้านให้
อ๋อ
ได้เปิดร้านน้องแคทขายจ้า
ขายยามมื้อแลงว่าติ
ขายยำแมลงค่ะ
แม่นหายามมื้อแลง
อันนี้นั่น ผู้ใดมักก็ก้อยโลด
เอาไว้นี่คันว่าไว้แกงเขาเจ้าก็แกง
เห็ดขมสู่มันนากินบ่ล่ะ
ตาเจน
ติ
เห็ดขมลางคนเขาเจ้าแกงเขาเจ้ามาแกงเด้เห็ด
เออ ติ
แกงอะแซ่บได้แกงใช่ไหมอ่ะ
ขม แกงก็แซ่บ
จักแหล้ว ข้อยกินยามใดข้อยก็ว่ามันขมติดลิ้น
แม่น ลองคั่วใส่พริกไว้ก่อนก็ได้
ต่องน่ องๆ
ก็ใส่ตู้เย็นไว้ก่อนมาย่าย
เออเดี๋ยวค่อยแกง
เอาใส่ช่องฟรีซไว้ เขาเจ้าก็
จ้าใส่ต้องตู้
แม่น
ใส่ฟรีซมานั่นล่ะ
เย็นไว้ย่าย จ้า
เขาเจ้าลวกมาให้อย่างดีแล้ว
โอเคค่ะโอ้
แม่น
จั่งแม่นโอ๊ยจั่งแม่นดีให้ยังว่า
ขอบคุณหลายๆจ้า
เอฟ ซี ก็ดาย
ป้าที่ดี
เนี่ยมันดีให้
เออ
ย่ายมาดีให้แกงใส่หน่อไม้แซ่บกระดอกนี่
เออ จักหน่อยเพิ่นว่าหมกหน่อไม้มาให้ จักว่าหน่อยเพิ่นว่าเอาเห็ดมาให้ จักว่าหน่อยเอา
คันว่ามักทุเรียนน้อยใหญ่ก็ได้กิน
เออเอามา <laughs> ดีเดะเอฟ
ดีเลยยาย ยายแล้วหนึ่งเขาไว้ตัวละแม่นั่งผมแมว
ซีก็ดาย
เล่าในทั้งเลยสิ
พูดเอาเล่าไปหนึ่งบักสองกองเที่ยโต
เออ เลาว่าเลานึ่งมาให้แล้วเดะล่ะ
ว่าว่าเขาชั้นไหม
เลานึ่งมาให้แล้วเลาว่า
โอ้ยเฝ้าย่ายเขาเขาชั้นนั้นมันกะสิเหนียวจ้ะ
บอก
มันมันกะสิบูดมันเอื้อนมันจะตัว
เออ เอาอุ่นโลดซั้น
พอกระน้ำบูดมันก็จะบูดนะยาย
เลขก็ว่าถือ
อืม บ่ถูกก็ช่างหัวมันเถาะ
ยายทำไมหุ่นดีจังเลยค่ะ
บ่ถูกก็ตามหัวมันถ่อน
น้องยาย
บ่ถูกงวดนี้งวดหน้าเอาใหม่
หนาเขาก็ถือลงมายายเนาะ
เออ
แต่ยายถือ
จะไปซีเรียสอะไรมากมาย
ยายปวดที่อุ่นให้หลานเลย
<laughs> โอ๊ย มาสั่งบ่ถูกแท้เนาะรางวัลที่หนึ่งนี่เนาะ สั่งบ่ถูกรางวัลที่หนึ่งแท้น้อเนาะ
แล้วว่าอยากให้ยายถือให้ย่างเรื่องอร่อยๆมาทำต้นมานี่
เออ ถูกจักหกสิบล้านบ่เดะ กูสิเอิ้นหมู่สิบสี่มาแจกเบิดบ้านแพงนี่ ผู้ละร้อย <laughs> แจกผู้ละร้อยละร้อย <laughs> บ่ถูกจักเม็ดมีแต่เขากิน ถูกเขากิน ไปไสนี่ นอนแล้วบ่ เอามานอนอิหยังร้อนปานนี้ โอ้ เพิ่นนอนเนี่ย เพิ่นนอนห้องแอร์แล้วติ โอ้ โอ้ นี่ อันนี้คุณป้า คุณป้าน้อย แต่ว่าไคอยู่ดอกหม้องนี้มันลมลวงมานี่เนาะ ลมลวง อืม อืม โอ้ ๆ ๆ ๆ เอา สงสัยสิฝน ฝนรินทางอื่นเดะเนาะ มื้ออื่นไปทางชลบุรี ไผ อุ๋งอิ๋ง อืม อืม นี่ อืม <chuckles> อุ๋งอิ๋ง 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 อั่น แม่ใหญ่อันหนึ่งว่า อั่น เพิ่นเว้า เพิ่นบน บน บนกล่าวว่า ให้ลูกสาวสอบครูได้พะนะ แล้วก็เลยสอบได้อีหลี สอบได้แล้วเพิ่นเลยเอารางวัลมาให้มื้อวาน มื้อก่อนนี่ อ่า อยู่บ้านนั่น อิหยังล่ะ ทางสกลนั่นล่ะ เพิ่นเอารางวัลมาให้อุ๋งอิ๋ง เพิ่นว่าลูกสาวเพิ่นสอบได้ เพิ่นบนอุ๋งอิ๋ง เพิ่นก็เลยเอารางวัลมาให้หลายปานใดบุบ่ได้ถามเลา เลามาอั่นได้เฮ็ดคลิปนำเลาอยู่แม่ใหญ่ แม่ใหญ่อั่น แม่ใหญ่บัวไล อืม อ้าวมื้ออื่นก็สิบ่ได้ยกครัวไปเบิดติ
คุณย่าว่าไปไหมบ่จ้า
บ่ บ่ได้สิบ่ได้ยกครัวไปติมื้ออื่น เออ
ว่าอยู่
ยกครัวไปเลย ไปบ้านหนองโกร พะนาพะนาเอาไปเอามาก็ได้เนาะว่าแล้วตัวติ ฮะ อันนั้นก็สิแกงเห็ดเผาะนั่นล่ะนาง เอาซิมเบิ่งก่อนซิมเบิ่งคันนั่นก็เอาใส่นำกันก็ได้ตัว
ลามาเวลาแม่เนี้ยว
เขาเจ้าแกงต่างหากบัดนี้
ลาแล้วนี่ เราจะไม่เหยียบ
ซิมเบิ่งมันแซ่บบ่แซ่บเอาใส่นำกันก็ได้
มันบ่ยากมันยากคนเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหลัง
อืม เออใส่ถ้วยซิมเบิ่งก่อนว่ารสชาติมันเป็นจั่งใดคันซั้นก็เอาไปอุ่นใส่นำกันนั่นล่ะ อุ่นใส่ด้วยกันเลย
บ่บางคือน้องบ่ให้เกียรติเนาะที่อยู่คือว่าผู้ใดเฮ็ดของมันสิมันก็บ่สมควรเลยล่ะ
เออนี่ไม่แต่ว่าเขาเขาเนาะ
มันบอกกับแม่มันต้องลุ่ง
ของลุงไปหยังบอกลุงเกียรติยังนั่นล่ะ
เออลุ่งอะไรได้จังซี่ตัว แล้วก็ผมผมบ่เว้าเลยใช้โทรศัพท์งาน
เนาะเขากับเขา
ผู้เรื่องว่าสร้างให้เจ้าเป็นจังได๋จังซี่ก็
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะคลิปหน้าจั่งเบิ่งกันใหม่
ปลานิ่นตัวนั้น
อะไร ลาบปลาติ ต้มส้มหรือลาบ ต้มส้มมันจั่งแล้วไวติ
โอ้ยลาบ หั่น หั่นลาบกับต้มดูก็กิน
เอา ปาดปลานิลใหญ่พี่น้อง
โลละสามโล